สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาอาจารย์เสรีค่ะพี่น้องมาแล้วแตกปังหกสี่ค่ะพี่น้องโอ้โหเข้าบนเต็มๆเลยนะคะพี่น้องเลขไม่เยอะนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะส่วนรอบนี้นะคะอาจารย์เสรีบินเดี่ยวค่ะพี่น้องอืม อาจารย์เซียนยโสแจ้งเกิดค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้แตกวิ่งซีแล้วก็เขาอ่า เลขเก้าสี่เพิ่นมาเม็ดเดียวเนาะโอ้โหถ้าซื้อกันหกสี่นะคะเอาเลขเก้าเป็นเลขหกนี่บอกโอ้โหเข้าเต็มๆเลยคือกันนะคะสำหรับเลข อาจารย์เซียนยโสเนาะอืม แล้วบัดที่นี่เซียนยโสขอยังสี่บาทนี่ขอมาบาทนี่ขอฟันธงเอาจ้าจ้าตรงๆ ชิงกันกับเซียนหนองหานเบิ่งดูว่าสันอยากปะทะกับเซียนหนองหานว่าว่าสันนะคะพี่น้องแต่ก่อนเซียนยโสบอกว่าเอาผู้ใดก็ได้ที่เด็ดๆเดียวๆเน้นๆมานะคะเอาแบบว่าเจ๋งๆอ่ะมาคู่กันดูว่าสันกับอาจารย์เซียนยโสแม่นบ่เออซอเขียวเลยจัดอาจารย์เสรีลงให้บัดเนี่ยอ่ารอบรุ่นเนี่ยจัดอาจารย์เสรีมาให้ <laughs> นะคะอาจารย์เสรีเขาจับคู่นะอาจารย์เซียนยโสเขาวิ่งซีนะคะอ่าให้คู่เดียวมาเก้าซีเราบัดนี้ มันไปแตกหกสี่เนาะกันแม่นโตกันกับหัวเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกันนี่โอ้ได้คักละมือขึ้นนี่นะคะพี่น้องแต่มารอบนี้อาจารย์เซียนยโสขอท้าชิงกับเซียนหนองหานนะคะเซียนหนองหานว่าจังไหนหลังจากเข่าสามตัวแตกนะคะแล้วก็เข้าสองตัวบนด้วย <laughs> นะคะพี่น้องโอ้โหท้าทายอีหลีอาจารย์เซียนยโสค่ะพี่น้อง บอกว่าขอเด็ดๆขอเจ๋งๆว่าสันรอบนี้เซียนยโสส่งเลขมาแล้วนะคะสอเขียวรออาจารย์เซียนหนองหานมาค่ะพี่น้องเพื่อที่จะมาปะทะกับเซียนยโสนะคะรอเบิ่งดูอ่ะคุณขอมาเราจะจัดให้นะคะเซียนยโสอยากท้าทายอยากประชันกันกับผู้นั้นกับผู้นี้ว่าอยากเจ๋งนะผู้ใดเจ๋งๆนะมามามาว่าสันคู่กันกับเซียนยโสเบิ่งดูสันนะคะอ้าวในเมื่อเราเจอแบบนี้แล้วนะคะพี่น้อง ทางเซียนหนองหานก็อย่านิ่งดูดายนะคะอย่าให้เขาท้าชิงเราเป็นฝ่ายเดียวนะคะป่านสนามบอล <laughs> พี่น้องการประชันเลขกันนี่ก็ว่าเป็นสนามฟุตบอลเนาะ <laughs> อยู่ในสนามกีฬาคักแน่ค่ะพี่น้องโอ้โหสอเขียวเป็นโค้ชนะคะเป็นกรรมการนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็มีให้ท่านผู้ชมมาทุกแนวทางเนาะไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะคะอาจารย์เสรีลงเรียบร้อยแล้วนะคะรัฐบาลไทยเนาะ สูตรใหม่สูตรแตกสูตรปังนะคะพี่น้องไม่ต้องกลัวผิดหวังในทุกแนวทางนะคะเข้ามาทางช่องซ้อเขียวผิดถูกเราไม่ว่ากันนะคะพี่น้องมีได้มีหลุดนะคะเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องย่ำใดก็ดีใจย่ำบ่ใดก็อย่าไปเสียใจมันตามเสียนไหนให้ตามเสียนนั้นนะคะอย่าหลบอย่าหลีกเด็ดขาดเลยนะคะพี่น้องเอ่อซ้อเขียวพยายามบอกกับพี่น้องเข้าตลอดนะคะ การที่เราจะหลบตัวเลขไปหาอาจารย์ใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่น้องมันเสียเงินนะคะพี่น้องเออถ้าจะตามเซียนนี้เออเปลี่ยนเซียนใหม่รอบนี้จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปถ้าเขาหลุดก็ตามตัวให้มันได้นะคะพี่น้องยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะเออก่อนที่จะไปส่งสการนะคะพี่น้องอืมเว้าคลิปนี้ไว้ถ่าก่อนแจ็คสีได้ส่งแจ็คสีลงก่อนบอนะคะพี่น้องว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะได้สมมาภาคควรแล้วจักน้อยบ่ายเพิ่นก็ขยับเขยื้อนแล้วเนาะไปถ่ายอยู่ในงานโดนพดนะคะพี่น้องได้กลับขึ้นมาเฮือนมาเว้าเลขให้ฟังอีกสักวันนะคะหลังจากลงของคลิปลุงส่งไปแล้วนะคะลุงส่งแตกสามตัวตรงเลยนะคะพี่น้อง สูตรใหม่สูตรแตกสูตรปังนี่บ่ธรรมดานะคะ รัฐบาลไทยก็ลงให้ไปแล้วนะคะลาวนี่ไปเบิ่งเด้อ ลาวกับไปเบิ่งไทยกับไปเบิ่งเด้อค่ะของคุณลุงทรงเนาะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนในรอบนี้เนาะ อ่าเซียนหนองหานก็แตกนะคะเซียนหนองหานนี่แตกอ่า สามสองเนาะรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องซอเขียวกับปล่อยลงให้เรียบร้อยแล้วเซียนเพ่งปู่คำชนนะคะชิงกันแตกสามสองเป็นตับนายครับพี่น้องไปเบิ่งเด้อบ่มีไผแพ้ไผค่ะงานนี้มีแต่คนชิงกันแตกนะคะลองเข้าไปดูนะคะไม่ว่าจะเป็นหวยแนวไหนก็ตามนะคะซอเขียวก็ถูกก็ดีใจด้วยนะคะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะพี่น้องด้วยเจตนารมณ์ที่ดีหวังดีอยากให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะคะรอบนี้มาแน่นอน ในทุกแนวทางนะคะค่ะของซ้อเขียวนะคะในรัฐบาลไทยของงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกแปดเนาะก็ได้ลงสู่ช่องไปแล้วนะคะหลังจากแตกสามศูนย์เก้าในสามตัวท้ายนะคะแล้วก็ สามสองนะคะแตกปังเลยนะคะรอบนี้เนาะค่ะแล้วก็ลงช่องไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามดูนะคะแล้วก็มีสูตรรังผึ้งด้วยนะคะเข้าสาม งวดติดแล้วนะคะเข้าสามงวดติดแล้วก็เลยลองทำลงดูอีกงวดนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมคงจะลืมไปหมดแล้ว <laughs> นะคะในสูตรรังผึ้งนะคะซอเขียวยังไม่ลืมนะคะแค่มันมันไม่เข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะก็เลยหยุดหยุดแล้วมันก็เข้ามาตามตูดเลยนะคะพี่น้องสามงวดซ้อนแล้วนะคะก็เลยเอามาลองดูดิงวดที่สี่เป็นยังไงนะคะมันจะโชคดีหรือมันจะปังให้เราหรือไม่นะคะพี่น้องลองเข้าไปติดตามเบิ่งเด้อค่ะเข้าไปดูไม่เสียหายนะคะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแต่หวยลาวของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยังไม่ทันได้ลงนะคะ <laughs> จะเป็นคลิปต่อไปเนี่ยแหละนะคะพี่น้องหวยลาวก็ได้เนาะอันนี้เบาของอาจารย์เสรีสกอนนะคะเพื่อเป็นการนำเสนอแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะคะมาปังแน่นอนรอบนี้ก็ไม่ผิดหวังไทยก็ลงลาวก็ลงรับรองไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะในตัวเลขทุกแนวทางเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกอาจารย์เนาะไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม่ผิดหวังหรอกนะคะตามเส้นไหนขอให้ตามเส้นนั้นก็แล้วกันนะคะยังไงก็รอเอาคืนนะคะสำหรับทุกๆอาจารย์นะคะวันนี้อาจารย์เสรีมาเด็ดๆให้ด้วยนะคะวงกลมให้ด้วยนะคะมาฟันธงวงกลมให้ด้วย ทารุ่นอาจารย์เซียนยโสนี่นะกับเซียนหนองหานนี่นะคือคักคือแน่แถนทาชิ่งกันนี่นะคะพี่น้องกดติดตามไว้ถ้าเซียนหนองหานมาซอเขียวเจ้าลงปะทะกันกับเซียนยโสเลยนะคะจะไม่เอาลงไปในสามเซียนดังนะคะพี่น้อง อาจารย์เสรีเน้นๆให้นะคะพี่น้องสองคู่แตกเท่านั้นเองนะคะมารอบนี้มั่นใจสุดๆจนวงกลมให้เราเลยนะคะยังไงก็ รอลุ้นกันนะคะในงวดของวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดนะคะพี่น้องยังไงก็ พูดแล้วเราก็ไปตามตัวเลขแนวทางเลยแล้วกันเนาะพร้อม ดี เอ็น เอ กันเลยนะคะพี่น้องงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดกันได้เลยจ้า ค่ะเราก็มาชม ดี เอ็น เอ กันเลยนะคะสำหรับเลขแนวทางของอาจารย์เสรีนะคะนี่นะคะพี่น้องอ่าสี่หกหกสี่นะคะจับคู่แตกสองตัวนะคะชุดมานี้หกคู่นะคะหกคู่แตกเลยนะคะมารอบนี้นะคะงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดนะคะอาจารย์มา วิ่งสองวิ่งแปดวิ่งศูนย์นะคะจับคู่แตกให้นะคะสองหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองหกแปดศูนย์หกเจ็ดสองแปดเจ็ดและเจ็ดและศูนย์เจ็ดนะคะวงกลมไปที่หกสองและศูนย์หกค่ะพี่น้องลองพิจารณาแคปหน้าจอกันดูนะคะ จึงได้ก็ฝากไว้ให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ สำหรับตัวเลขนี้นะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดนะคะหวยลาวพัฒนาอาจารย์เสรีนะคะวิ่งสอง วิ่งแปดวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องอ่าวิ่งสองวิ่งแปดวิ่งศูนย์นะคะจับคู่แตกสองหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองหกแปดศูนย์หก เจ็ดสองแปดเจ็ดและศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องวงกลมไปที่หกสองและศูนย์หกนะคะวงกลมให้สองเม็ดเลยนะคะอะลองพิจารณานะคะเลขมา เก้าตัวนะคะ แต่จบที่สองตัวเท่านั้นนะคะพี่น้องให้แค่สองคู่เด็ดๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์เสรีนะคะรอบนี้มาแบบฟันธงเน้นๆเลยนะคะยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะเมื่อมันมาแล้วมั่นใจสุดๆยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะอาจารย์บอกว่าเราจะรวยกันแบบยาวๆนะคะงวดนี้ไม่มีหลุดแน่นอนนะคะเอาช้างฉุดก็ไม่อยู่สองตัวแตกนะคะบนล่างมาแน่นอนงวดนี้วัสันค่ะพี่น้องอะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะฝากความรวยไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องโชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ